มากันหรือยังคะแม่แม่ พ่อแม่
<laughs>
ล่าสุดพระเอกว่ามีน้ำพอเม้งอย่างนั้นเนาะ
ต่ำๆเลยนะ
ก็คือดูฉันกับพี่จุ้ยนะคะ
<laughs> มีนาเอาจ้วยมาฝากมีนาด้วยนะ
จุ้ยอันใหญ่มากวันนี้
เออ ว้ายดูปากเหรออุ้ยปากอยู่บอกชัวมา
เออล่าสุดฉันเอาเชือกมัดขาตัวเองแล้วจ้ะก่อน
ประตูมาแล้วว่าไม่ใช่
เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ ว้ายปากเปี้ยนเนาะ โอ้ยยิ้มยิ้มเนี่ยแต่ว่านะ โอ้ยอยากกินจ้วยเหรอ
โอ้ย
เหมียวสวัสดีค่ะ
นี่ โอ้แค่อาบน้ำมาผิวช่วยชดใสมากโอ้โห
อ๋อชาย สวย
สวยไหมคะ นี่กระต่ายแพนมาเพราะว่าพ่อเอกบอกว่าฉันกับพี่จุ้ยเออ